สวัสดี นี่ฉันเอง ผู้สร้างเกม Bee Swarm Simulator ต้องขอโทษด้วยที่ปีนี้ฉันอัปเดตเกมช้า มันถือเป็นเรื่องยากสำหรับปีนี้ แต่ฉันก็หวังว่าจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่พวกคุณทุกคน ฉันโชคดีที่มีพวกคุณติดตามเกมนี้จนผ่านพ้นไปด้วยกัน รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติที่ยังมีคนอีกมากมายยังสนุกกับเกมนี้ แม้ผ่านช่วงเวลามาเกือบ 3 ปีแล้ว เอาละ พอแล้วสำหรับเรื่องนี้ มาเริ่มต้นเทศกาล Beemas กันเถอะ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CrazyEgg กันอีกครั้ง ในที่สุดเกม Bee Swarm ก็มีอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับผม กับเทศกาล Beemas ที่มีทั้งแจกของเพียบ แล้วก็ ค้าง คือ <laughs> แล้วก็ ของเล่นใหม่อีกมากมายนะครับผม คือตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่ามีแจกให้ตั้งแต่ Star Jelly 1 กล่องของขวัญ1 glitter 1 แล้วก็อีก 25 gumdrop นะครับ 3 ไมโคร แล้วก็ 3 ลูกเต๋าด้วยนะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่าคือมันเพิ่ม buff ของการเก็บเกสรคูณ 2 และเพิ่มความเร็วในการขายที่รังคูณ 2 อีกด้วย เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 48 ชั่วโมง หรือก็คือ 2 วันนั่นเอง ดังนั้นอย่าลืมรีบใช้ รีบฟาร์มกันก่อน buff จะหมดเวลานะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรก่อน เพราะรอบนี้ของเล่นใหม่เพียบเลย ทั้งกล่องของขวัญต้นคริสต์มาสไหนจะ quest ไหนจะอุปกรณ์สวมใส่ของผึ้ง ผมก็แนะนำให้ทุกคนวิ่งรับ quest ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่ทำเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ย quest บาง quest เนี่ยมันซ้อนทับกัน หรืออย่างเดินผ่าน field ไล่ตีมอนอย่างเงี้ย บางทีมันก็ช่วยให้ quest เสร็จเร็วขึ้นได้นะครับ อันนี้ผมก็เริ่มต้นจากการรับ quest ของ Bee Bear ก่อนนะครับผมมาลองดูว่ามันให้ทำอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ให้เก็บ red pollen นะครับ เกสรสีแดงนะครับ 1,000 เกสรสีขาว 1,000 แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือให้เก็บเกล็ดหิมะนะครับผม 5 อันนะ บอกได้เลยว่า easy แต่ว่าน่าจะเป็นแค่ quest แรกๆนะครับ quest หลังๆก็น่าจะมาหาหินนะครับ เอาละ ต่อไปเราก็ตั้งเป้าหมายไปที่หมีดำนะ ซึ่งเขาจะให้ quest ที่ให้เราหาวัตถุดิบในการตกแต่งพวงหรีดคริสต์มาสนะครับผม quest ที่ให้นะครับก็มีตั้งแต่ตรงของเก็บเกสรจาก field เห็ดนะครับ500นะครับ เก็บเกสรจาก field ดอกไม้สีฟ้านะครับอีก 500 นะ แล้วก็ไล่เก็บตรงของ honey token นะครับอีก 25 ในส่วนของแม่หมีก็จะให้เราเก็บเกสรสีขาว 3,000 strawberry token 3 blueberry token 3 แล้วก็ gumdrop อีก 1 นะครับ ซึ่งพอเราทำ quest ของแม่หมีเสร็จแล้วเนี่ย ตรงข้างๆแม่หมีเนี่ยก็จะมีบ้านขนมปังขิงปรากฏขึ้นมา ถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้พอทำ quest เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามีประโยชน์ยังไงและใช้งานยังไงนะ ต่อไปก็ขอมารับ quest ของ Polar Bear ก่อนนะครับผม อันนี้คือมันจะให้เราเก็บเกสรจาก field ฟักทองนะครับ 250,000นะ แล้วก็ field สับปะรด 250,000แล้วก็ field สตรอเบอรี่อีก 250,000เก็บโทเค็นของทีสนะครับผมอีก 25 นะ แล้วก็เก็บโทเค็นจากสับปะรด 25 บรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็จะให้เก็บโทเค็นจากตรงของต้นถั่วนะครับ 50 นะ 3 quest ผ่านไปก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมยังเป็นระดับที่เราทำได้ง่าย ๆ นะ ต่อไปก็ลองมารับตรงของ quest ของแพนด้าดู ดูซิมันจะให้เราทำอะไรนะครับผม ลองเปิดหน้าจอขึ้นมาปั๊บ ให้เก็บเกสรสีขาว 100,000 ให้ตีด้วงทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แล้วก็ให้เก็บตรงของโทเค็นเกล็ดหิมะ 25 สังเกตได้ไหมครับว่าตัวของ quest เนี่ยจะเห็นหลาย ๆ อันเนี่ยมันเริ่มซ้อนกันนะถูกไหม มันก็จะทำให้เราเก็บง่ายขึ้น ระหว่างทางไปหาหมีน้ำตาลผมก็ถือโอกาสตีด้วงไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องทำ quest นานมากนัก ตีทั้งเต่าทองทั้งด้วงไปเลยพร้อมกันปั๊บเอาละ ต่อไปก็รับ quest ของหมีน้ำตาลนะครับผม Brown Bear นะครับผม ดูซิมันจะให้ quest อะไรบ้าง โอ้เขาให้เก็บเกสรสีแดง 10,000 เก็บเกสรจาก field dandelion นะครับผม 10,000 นะ เก็บโทเค็นที่ drop จากเต่าทองนะครับ 20 แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยให้เก็บตรงของโทเค็นความสามารถทั้งหมด 30 นะครับ ซึ่งตอนนี้ quest ที่ปล่อยออกมานั้นมีอยู่ทั้งหมด 9 quest นะครับผม ก็เรารับมาตั้งแต่แม่หมี 1หมีดำ2 ตรงของ Polar Bear 3แพนด้า4 อันนี้หมีน้ำตาล 5 ใช่ไหมครับผมก็ขาดอีก 4 นะ งั้นเดี๋ยวเรามารับ quest ที่เหลือกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น quest ของหมีวิทยาศาสตร์นะครับผม ซึ่ง quest ของหมีวิทยาศาสตร์ให้ทำนั้นก็จะมีตั้งแต่ เก็บเกสรจาก field bamboo นะครับผม field ไม้ไผ่นะ 111,111 นะครับ เก็บเกสรจาก field spider นะครับผม 111,111 นะครับผม แล้วก็ล้มนะครับผมแมงมุม 1 ตัว แล้วก็เก็บโทเค็นระเบิดนะครับ 111 แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือให้เราเก็บโทเค็นจากหิ่งห้อยนะครับ 11 นะ สาเหตุที่ผมเอาลูกศรชี้ตรงด้านล่างสุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่มีคนถามอยู่บ่อยๆ ว่าทำยังไงนะครับผมหาได้จากที่ไหนนะครับ ก็อันนี้ผมบอกแล้วนะ แล้วก็ยังมี quest ของโอเน็ตอีกที่ค่อนข้างจะยุ่งยากกว่า quest อื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชม สาเหตุที่ผมบอกว่ามันยุ่งยากกว่าเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่า quest มันทำยากนะ แต่ว่ามันต้องทำ quest ของคนอื่นให้เสร็จก่อน แล้วมันต้องเป็น quest ที่แบบทำแล้วต้องรอเวลา มันก็เลยดูเหมือนจะยุ่งยากกว่านะครับ ตัว quest ก็มีตั้งแต่ให้เราเก็บเกสรนะครับ50 ล้าน แล้วก็ใช้เกล็ดหิมะนะครับผม 100 นะครับ ให้อาหารผึ้งด้วยขนมปังขิงนะครับ 5 แล้วก็ต่อไปจะเป็น quest ต่อเนื่องนะครับผมคือต้องทำ quest ของหมีตัวอื่นก่อนนะ อย่างอันเนี้ยก็คือ ชื่นชมพวงหรีดของหมีดำ3ครั้ง เช็คบ้านขนมปังขิง ตรงที่อยู่ข้างๆแม่หมีนะครับผม 3 ครั้ง แล้วก็เปิดอาหารจานเด็ดนะครับผมที่อยู่ตรง polar bear นะครับ 3 ครั้ง ยังไม่จบนะครับผมยังมีอีกนะ ให้จับนะครับผม 50 หลอดนีออนที่ตกลงมาจากฟ้า คุณสมบัติเนี้ยเราจะได้หลังจากที่ทำ quest ของหมีวิทยาศาสตร์เสร็จนะครับผม ต่อไปก็ให้เก็บ token inspire 25 ล้มแมงมุม 1 ล้ม werewolf 1นะครับผม แล้วก็ล้ม King Battle หรือก็คือราชาด้วงนะครับอีก 1 นะ แล้วก็ summon และล้มหมีหิมะเลเวล 3 นะครับผม quest ของโอเน็ตออกจะยาวนิดนึงนะ แล้วเราก็จำเป็นต้องทำ quest ของคนอื่นก่อน อย่างอันสุดท้ายเนี่ยที่ให้ล้มตัวของหมีหิมะ ก็จำเป็นต้องทำ quest ของแพนด้าให้เสร็จก่อน เราถึงจะ summon ได้นะครับผม ต่อไป quest ของไลลี่นะครับผม ซึ่งมันก็จะให้เราเก็บเกสรสีแดงนะครับ 150 ล้าน เก็บเกสรจาก field เห็ดนะครับ 50 ล้าน แล้วก็เก็บเกสรอีก 50 ล้านจาก field สับปะรด เรียกเปลวไฟ 500 แล้วก็เก็บโทเค็นของระเบิดสีแดงอีก 500 แล้วก็ใช้น้ำมันอีก 5 ครั้งนะครับ เอาละมาถึง quest สุดท้าย quest ของบักโก้นะครับผม ซึ่งบักโก้เนี่ยก็จะให้เราทำ quest เก็บเกสรสีน้ำเงิน 150 ล้าน แล้วก็เก็บเกสรจาก field ดอกไม้สีฟ้านะครับ 50 ล้าน เก็บเกสรจาก field สับปะรด 50 ล้าน เก็บ token blue boost 1,000 นะครับ แล้วก็ล้ม spider ล้มแมงมุมนะครับ 5 ตัว แล้วก็ใช้เกล็ดหิมะ 250 นะครับผม เอาละ ตอนนี้ก็รับ quest ของทุกตัวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไล่ทำแล้วนะครับ คือถ้าถามว่าทำ quest แต่ละตัวเนี่ยมันได้อะไรบ้างมันดียังไงนะครับผม หลักๆเลยที่มันจะให้นั้นก็คือเกล็ดหิมะกับขนมปังขิงนะครับผม ซึ่งของพวกนี้เราสามารถเก็บรวบรวมแล้วก็เข้าไปตรงของ Bee Bear Catalog ได้นะครับ เพื่อจะซื้อของต่างๆ รวมถึงกล่องของขวัญที่เราสามารถซื้อให้กับตัวละครในเกมอีกด้วยนะครับผม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา speed มา เอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ quest แม่หมีนะครับผม ดูซิว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผม ได้ขนมปังขิงนะครับได้ลูกเต๋าได้ Moon Charm นะครับซึ่งมันไม่หมดเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานบ้านขนมปังขิงได้นะครับผมจะเห็นว่าเวลาเรากดเนี่ยปุ๊บเราก็จะได้ตัวของขนมปังขิงมานะครับ โดยมันจะมีระยะเวลา cooldown นะครับผมอยู่ที่2ชั่วโมงนะครับและนับจากเวลาที่เราเล่นเท่านั้น เอาละครับผมไฟเริ่มติดแล้วนะครับผมเสร็จไปแล้ว1ตัวนะครับ1 quest นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวจะทำ quest ต่อไปก็เป็นของหมีดำต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวดูซิว่าได้อะไรบ้างนะครับผม quest นี้จะเป็น quest ที่ให้เราหาวัตถุดิบมาในการตกแต่งพวงหรีดซึ่งหลังจากหมีดำตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถไปยืนดูพวงหรีดเพื่อชื่นชมมันได้นะครับถ้าทำแบบนั้นมันจะช่วยแปลงเกสรจากในกระเป๋าเราให้กลายเป็น honey ทันทีนะครับผมพวงหรีดนี้จะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่30นาทีที่เราสามารถมาชื่นชมและใช้งานมาได้ต่อ1ครั้งนะครับต่อไปผมก็จะเร่งทำ quest ของ Polar Bear นะครับผม เพราะอะไร ก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่า quest ของโอเน็ตเนี่ยคือมันต้องทำ quest ของหมีตัวอื่นๆให้เสร็จก่อน เพื่อที่จะมาทำ quest ของโอเน็ตเป็นอย่างสุดท้ายนะครับผม แล้วมาดูกันว่า Polar Bear นะครับผมจะให้อะไรกับเราบ้างนะ อันนี้ก็จานไก่งวงผมมาแล้วนะครับผม แล้วก็ของที่ให้นะครับโอ้โหก็สมกับเป็น Polar Bear จริงนะสายกินให้ขนมปังขิงเรามา3อันนะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราใช้งานมันเนี่ยเราก็จะได้ค่าบอลและของรางวัลต่างๆจำพวก treat แล้วก็ bitterberry นะครับผมเมล็ดทานตะวันนะส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกของกินแล้วก็ค่าบอลทั้งนั้นนะครับผมซึ่งของรางวัลต่างๆเนี่ยรวมถึงค่าบอลที่มันให้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังงานของ Polar Bear ของเรานะครับที่มันเป็นรูปส้อมนะครับผมปรากฏอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะ อย่างอันนี้ที่ผมได้เนี่ยก็จะได้ค่าบอลมาอยู่ที่ 1,800,000นะครับผม คือถ้าให้ผมไล่ตีมอนแล้วให้ได้ค่าบอลขนาดนี้รับรองได้ว่าเหงือกแห้งแน่นอนนะครับผมแต่นี่คือได้มาในการ ร่วมอาหารกับของ Polar Bear แค่ครั้งเดียวนะ ซึ่งระยะเวลา cooldown ของการร่วมอาหารกับ Polar Bear นะครับผมจะอยู่ที่1ชั่วโมงกับอีก30นาที สิ่งที่ดูยุ่งยากที่สุดในการทำ quest ของหมีวิทยาศาสตร์นะครับผม ก็เห็นจะเป็นการล่าหิ่งห้อยนะ สาเหตุที่ผมบอกแบบนั้นก็เพราะว่า 1 คือเราต้องรอตอนช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น และ 2 ถึงมันจะดูให้เก็บน้อยแค่ 11 โทเค็นแต่ปกติที่เราไล่ล่าหิ่งห้อยนะครับผมเวลาเราเก็บนะ จริงๆอ่ะมันคือ Sparkle หรือก็คือพื้นที่มันส่องแสง เช่นเดียวกับตรงของน้ำลายที่เกิดขึ้นบนฟิลนั่นเองนะครับผม ดังนั้นใน1วงล้อมของหิ่งห้อยนะครับผมเราจะนับแค่โทเค็น Moon Charm เท่านั้นที่นับเป็นโทเค็นจากหิ่งห้อย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ตรงที่เขาบอกว่าให้เราเก็บ 11 โทเค็นเนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บโทเค็น Moon Charm ที่อยู่กลางวงล้อมของหิ่งห้อยนะครับผมให้ได้ทั้งหมด 11 ครั้ง หลังจากทำภารกิจของหมีวิทยาศาสตร์เสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ของคุ้มกับที่เราเหนื่อยกันไหม โอ้ก็สังเกตว่าตรงหลอดไฟของเทศกาล Beesmas ตอนนี้ก็จะติดแล้วนะครับผมจากตอนแรกที่มันมืดๆนะ นอกจากของรางวัลที่เราได้จาก quest นะครับผมอันเนี้ยตรงสวิตช์ไฟเนี่ยจะสังเกตว่ามันเด้งขึ้นมาจากตอนแรกที่มันปิดลงนะ ซึ่งของตกแต่ง Beesmas นี้นะครับผมจะไม่เหมือนกับของอันอื่นนะที่เราจะต้องมานั่งกดรับ หรือต้องรอ cooldown อันนี้มันจะใช้งาน auto ถามว่า auto ยังไงนะครับ เงื่อนไขมันก็จะอยู่ที่ว่าเราฟาร์ม field ไหนก็ตามเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีตรงของหลอดไฟตกลงมานะครับผมซึ่งถ้าเราวิ่งไปรับทันเนี่ยมันจะเหมือนกับเนี่ยเห็นไหมฮะ โดยหลักการเนี่ยมันก็จะเหมือน skill ของ Star Shower ที่มันจะมีลักษณะดาวตกตกลงมาถูกไหมอันนี้เพียงแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นหลอดไฟ แถมถ้าเราวิ่งไปรับทันเนี่ยเราก็จะได้ตรงของ buff Inspire เหมือนกันเลยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า skill ของ Star Shower เป็นยังไง หรือว่า buff ของ Inspire เป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านขวาบนสุดนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้ ในส่วนของ quest หมีแพนด้านั้น หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยนอกจากของรางวัลที่เราจะได้พวกหนามพวกมะพร้าวพวกเกล็ดหิมะแล้วตุ๊กตาหิมะที่อยู่ข้างๆกับหมีแพนด้านี้ก็จะช่วยให้สามารถอัญเชิญหมีหิมะออกมาได้ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยมันจะปรากฏอยู่บน field ของแมงมุมนะครับผมที่เป็น field สีขาวล้วนนะซึ่งยิ่งเราตีมันมากเท่าไหร่เนี่ยเลเวลของมันก็จะยิ่งสูงขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมและเป็นมอนที่สามารถลุมกันตีได้นะครับเหมือนลูกเจี๊ยบคอมมานโดนะ ระยะ cooldown ในการเรียกหมีหิมะออกมานั้นก็จะอยู่ที่1ชั่วโมงกับอีก30นาทีนะครับผม ในตอนนี้มันเป็นมอนตัวเดียวในเกม Bee Swarm ที่ผู้เล่นสามารถอัญเชิญออกมาเองได้และเป็นตัวเดียวที่แม้จะมี Wishes Bee Gifted ก็ไม่ลดเวลาในการเกิดนะครับ ในส่วนของ quest ของหมีน้ำตาลก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมสาเหตุที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่านอกจากของรางวัลที่มันให้เนี่ยของตกแต่งที่เอาไว้ประดับงาน Beesmas ของมันก็สำคัญไม่แพ้กัน เนื่องจากมันจะให้ไอเทม3อันนะครับผมตามจำนวนถุงเท้านะ ก็จะแขวนอยู่3อันมันก็ให้อยู่3อัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะการันตีว่าจะให้อุปกรณ์สวมใส่ของผึ้ง1อันแล้วก็สุ่มไอเทมอีก2อันนะครับผมว่าจะได้ไอเทมอะไรนะครับ อย่างอันนี้ผมก็ได้อุปกรณ์สวมใส่ผึ้งมา1แล้วก็ลูกเต๋า1ไมโคร1นะครับ ระยะ cooldown ของถุงเท้าที่แขวนอยู่นี้ก็จะอยู่ที่1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่3 quest สุดท้ายนะครับผม ก็คือบักโก้1ไลลี่1แล้วก็โอนิต1นะครับผม ซึ่ง3 quest สุดท้ายเนี่ยผมก็จะเริ่มจากบักโก้ก่อนนะส่วนสาเหตุก็ไม่มีหรอกนะครับคือแค่ quest มันเสร็จก่อนก็เลยส่งก่อนเท่านั้นเองนะครับก็มาดูกันนะครับจะได้อะไร ก็มีตั้งแต่ขนมปังขิงนะครับผม 5 ไมโคร 5 นะครับ แล้วก็สารสกัดสีน้ำเงิน 5 แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่องข้างบนกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่หน้าตาเหมือนปืนใหญ่อันนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ อ้าวล่อนลมแป๊บ เปิดใช้งาน Snow Machine นะครับผมก็จะเกิดพายุหิมะขึ้นมานะ ระยะ cooldown ของมันก็เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับผม ในระหว่างนี้เกล็ดหิมะก็จะตกลงมาเร็วขึ้น ซึ่งพายุหิมะเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่กี่นาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเก็บนะ สามารถช่วยสำหรับคนที่ต้องการเร่งหาเกล็ดหิมะนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 2 quest สุดท้ายนะครับผมระหว่างไลลี่กับโอเน็ตนะ ซึ่งผมก็จะทำ quest ของไลลี่ก่อนนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้ quest ของโอเน็ตเนี่ยเป็นอย่างสุดท้ายนะ ซึ่งของตกแต่งของไลลี่นั้นก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเชิงเทียนนะ ที่หลังจากใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวมาลองใช้ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะสุ่มอัญเชิญผึ้งสีแดงนะครับผมให้เรา 3 ตัวนะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของเลเวล 10 ผึ้งพวกนี้มันก็จะช่วยในการเก็บเกสรแล้วก็ช่วยโจมตีนะครับ ก็คือเหมือนผึ้งปกติเลย แต่จะอยู่ช่วยเราแค่ 30 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้หากเราสังเกตตอนเราใช้งานเชิงเทียนเนี่ย จะเห็นว่าเรามีของได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือขี้ผึ้งนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีผลกับการสุ่มค่าอุปกรณ์ต่างๆของผึ้งให้มีสิทธิ์สูงขึ้น ในที่สุดก็ถึง quest สุดท้ายสักทีนะครับผม ก็คือ quest ของโอเน็ตนะครับผม ดูซิจะได้อะไร ขอของดีๆด้วยเถอะจะได้อะไร มาแล้ว มาแล้ว ได้เงิน 100 ล้านนะครับผม ขนมปังขิง 10 ไมโคร 5 ลูกเต๋า 5 แล้วก็ super smoothie 1 นะครับผม ถือว่าคุ้มไหมก็พอได้นะ เจ๋งๆอยู่ ต่อไปก็ดูของตกแต่ง Beesmas ของโอเน็ตนะครับผม ก็จะเป็นภาพวาดนะ ถามว่าภาพวาดเนี้ยช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองเปิดดูปุ๊บ บางคนดูผ่านๆเนี่ยนึกว่าได้แต่ Guiding Star นะครับผม ซึ่งมันก็ได้ Guiding Star จริงๆนั่นแหละ แบบสุ่ม fill นะครับผม ซึ่งจะเรียกใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คืออีก 8 ชั่วโมง เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ให้แค่ Guiding Star ครับ ถ้าเกิดเราสังเกตนะ เดี๋ยวเปิดหน้าจอเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง มาดูกัน เห็นอะไรผิดปกติไหมครับผม คือมันอัญเชิญผึ้งมาช่วยอีก 3 ตัวเหมือนกับเชิงเทียนของไลลี่เลย แถมสังเกตไหมครับ มันมักจะมีเลเวล 20 อยู่ด้วยเสมอ ตัวหลักๆที่มักจะได้ก็มีตั้งแต่ผึ้งบับเบิลผึ้งเบบี้นะครับผมผึ้งมิวสิก นอกจากนี้ก็ยังมีผึ้งสิงโต ผึ้งโคโบลนะครับผึ้ง crimson ผึ้งกล่องของขวัญ แล้วก็ผึ้งแมวด้วยนะครับ คือจุดตกแต่งของโอเน็ตเนี่ย นอกจากที่จะให้ผึ้งเลเวลสูงแล้วนะครับผม มันยังให้ผึ้งที่ ถือว่าค่อนข้างดี เพราะอะไร มันให้แต่ตัวพวก legend พวกอีเวนต์อย่างเงี้ย อาจจะมีหลงมาบ้างคือผึ้ง bubble แต่หลักๆ รวมๆตัวที่เหลือเนี่ย คือมันเป็นประเภทของ legend พวกอีเวนต์หมดเลย นะครับ แต่ก็ พลังอันยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง เพราะถ้าเทียบกับของตกแต่งอย่างอื่นแล้วเนี่ย ถือว่าของโอเน็ตเนี่ยมันมีระยะเวลา cooldown ที่นานที่สุดแล้ว 8 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ให้มาเนี่ยคือ ผึ้งทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันอยู่ช่วยแค่ 30 นาที เหมือนกับตรงเชิงเทียนของไลลี่เลย เพราะฉะนั้น ถือว่า เอาไว้ตอนใช้ฟาร์มจริงๆ แล้วค่อยมา กดมันจะดีที่สุดนะครับ ในความคิดผมนะ อาจมองดูว่าเยอะแล้วใช่ไหม ทั้งของรางวัลที่ได้จาก quest แล้วก็ของตกแต่งต่างๆ ในงานเทศกาล Beesmas แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ายิ่งคุณทำ quest ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยจำนวนที่คุณสามารถเปิดกล่องของขวัญได้ มันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งยิ่งไปขึ้นเรื่อยๆเนี่ยของรางวัลมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่มองหากล่องของขวัญนะครับ1กับ2นะ ก็บอกได้เลยนะครับว่ามันไม่มีนะครับ และโอเน็ตได้เป็นคนยืนยันเรื่องนี้เองด้วย คือที่เราเห็นตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่ตัวหมายเลขกล่องนะครับ แต่มันคือจำนวน quest ที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเลข3เนี่ยก็คือกล่องที่1นะครับ แต่เราต้องทำ3 quest ต่างหาก ตอนนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันว่า กล่องของขวัญแต่ละกล่องเนี่ยมาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ได้อะไรนะ มาดูกันเลย เริ่มต้นจากกล่อง3 quest ก่อนนะครับผม ก็กล่องนี้นะครับจะอยู่ตรงทางเข้าของประตูผึ้ง5ตัวนะครับผม ของรางวัลส่วนใหญ่ที่มันจะให้นะครับผมก็จะเป็นพวกของขนมปังขิง แล้วก็เกล็ดหิมะ แล้วก็เครื่องประดับของผึ้งนะครับผมที่เป็นอันใหม่นะ ต่อไปก็กล่อง quest ที่4นะครับผม อันนี้จะอยู่ตรงที่ ใกล้ๆกับตรงของเต็นท์ตั๋วนะครับที่ไว้ซื้อผึ้งอีเวนต์นะครับ กล่องนี้ก็จะมี Royal Jelly กับตรงของเอนไซม์เพิ่มเข้ามานะ ต่อไปก็กล่อง quest ที่ 5 จะอยู่ตรงที่ฟิลไม้ไผ่นะครับผม ในส่วนของกล่องนี้ของที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีตั้งแต่สารสกัดสีแดงแล้วก็พวกไมโคร สังเกตได้ว่าไมโครที่ได้จากกล่องของขวัญเนี่ยจะสามารถทบกันจนเกินกว่า 15 ที่ปกติไมโครมันจะเก็บได้สูงสุดแค่ 15 ใช่ไหม แต่นี้ถ้ามาจากกล่องของขวัญเนี่ยมันจะเก็บได้มากกว่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 28 แล้ว อ้าว เอาละ ต่อไปก็ไปหากล่อง quest ที่ 6 กันนะครับผม อันนี้จะอยู่ตรงที่ติดกับป่าสนนะ ซึ่งของรางวัลที่ให้เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ ขนมปังขิง อุปกรณ์ของผึ้ง แล้วก็อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของน้ำมัน คือสำหรับคนที่ต้องการหาวัตถุดิบในการ craft นะครับผมเล่นในช่วงเริ่มต้นนะ พวกการที่ไล่เก็บกล่องของขวัญพวกนี้ก็สามารถช่วยคุณได้ ต่อไปกล่อง quest ที่ 7 นะครับผม จะซ่อนอยู่ตรงข้างๆ ตรงของผึ้งกัมมี่นะ นี่ครับเข้าทางนี้ได้เลยนะครับผม ตอนอันเนี้ยจะล่อนไปได้ แต่ว่ากลับมาเนี่ยจะกระโดดมาไม่ถึงนะครับผมก็ต้องยอมตายนะ อันนี้ก็จะให้เพิ่มมาเป็นของนีออนเบอร์รี่แล้วก็ตรงของกาวนะครับ ต่อไปก็เป็นกล่อง quest ที่ 8 นะครับผม จะอยู่ตรง <laughs> เดี๋ยวรอเกิดใหม่แป๊บ กล่องที่ 8 นะครับ จะอยู่ด้านบนของ field สับปะรดนะครับ ก็ยิงปืนใหญ่ก็ได้นะครับ มันก็จะง่ายกว่า แล้วก็ล่อนไปตรงที่กล่องที่ 8 ได้เลยนะครับผมปั๊บ อันนี้จะเน้นไปทางของแววกับตั๋วนะ เริ่มมีของอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตั๋วมดด้วยนะ ต่อไปกล่อง quest ที่ 9 นะครับผม จะอยู่ตรงแถวแถวศาลเจ้าลมนะครับ กล่องนี้ก็จะให้ Night Bell ด้วย แล้วก็เอนไซม์ด้วยนะครับ และตอนนี้ก็จะถือว่ากล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายที่สามารถทำได้ในตอนนี้แล้วนะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่มันก็ยังมีกล่องที่ 10 อยู่นี่นาที่มันอยู่ตรงด่านมด แล้วก็ยังมีกล่องที่ 11 กล่องที่ 12 อีก ถูกไหมครับ แต่ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นกล่องสุดท้าย เพราะว่าตอนนี้ quest ที่ทำได้เนี่ย มันถึงแค่ quest ที่ 9 เท่านั้น แต่ในทางกลับกันก็หมายความว่า ตอนนี้เกม Bee Swarm ยังไม่หมดนะครับผมยังจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นอีกนะ เพราะว่ามันยังเหลืออีก 3 กล่องไง แล้วก็ตัวเด็ดๆหลักๆเนี่ยหลายๆตัวมันก็ยังไม่ได้คุยด้วย อย่างสังเกตไหมมีสปิริตอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ได้ไปทำ quest กับมันเลย ถูกไหม อันนี้กล่องที่ 11 นะครับผม จะอยู่ข้างๆ field หอยทากนะครับผม อันนี้ก็จำเป็นต้องกระโดดเข้าไปนะ มากลับเข้าเรื่องก่อนนะครับผม คือถ้าเราสังเกตเนี่ย ในเทศกาลปีนี้มันไม่ใช่แค่ให้เราทำ quest ไง คือมันมีของเล่นใหม่พวกที่เราไปช่วยเขาตกแต่งงาน Beemas นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะยังมีของเล่นใหม่เพิ่มอีก 3 ชิ้น ถูกไหมครับ ตามจำนวนกล่องที่เรายังไม่ได้ทำนะ อันนี้มันก็น่าสนุกนะว่าเขาจะเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ แล้วถามว่า เอ้ย มันจะเพิ่มหรือเปล่าพี่ ผมในมุมมองของผมนะ มันก็ไม่ได้ 100%แต่ว่าคิดดูสิครับว่าขนาดแค่หมีดำแม่หมีที่มันเป็น quest ต้นๆอ่ะ มันยังมีอ่ะ แล้ว quest หลังๆมันจะไม่มีเหรอ มันแปลกนะ ถ้ามันจะไม่มีอ่ะ อันนี้กล่องที่ 12 นะครับผม ก็จะอยู่ด้านบนของ field สูงสุดนะ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม ซึ่งไอสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็น่าคิดจริงไหมล่ะ ว่าแบบเอ้ย quest หลังๆเนี่ยมันจะให้อะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ที่มันมีเป็น buff หรือว่ามีของเล่นใหม่ที่มันน่าสนใจยิ่งกว่านี้นะครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวผมเลยเนี่ยเชื่อเลยว่าอีเวนต์ของเทศกาล Beemas เนี่ยมันยังไม่จบลงแค่นี้ มันยังจะมีอีกนะครับผม และมันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เราจะต้องรอชมต่อไปว่ามันจะมีอะไรกันอีกนะ สำหรับคลิปที่เกี่ยวกับ quest ของเทศกาล Beesmas คลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ